สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีมีน ประจำเดือนมกราคม 2566 หรือปี 2023 การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันนะคะ คนที่เกิดราศีมีนนะคะ อิทธิพลของไพ่ถ้วยเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเองนะคะ อาจจะเป็นเดือนนะคะที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของความรัก แล้วก็เรื่องของการบริการนะกับธุรกิจรวมถึงนะคะเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเริ่มต้นด้วยนะฉะนั้นถือว่าเป็นเดือนที่มีความราบรื่นนะคะและอิทธิพลของไพ่การเงินเข้าหานะก็อาจจะเป็นเดือนที่ยังมีโชคนะคะหรือมีเรื่องของโอกาสต่างๆนะคะโดยเฉพาะเรื่องของความรักเรื่องของมิตรภาพนะคะต่างๆอาจจะเข้ามาสำหรับคนที่เกิดราศีมีนด้วยนะคะตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายนะคะถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ดี แต่ต้องไปปรับความเข้าใจกันนะคะอาจจะมีเรื่องของความน้อยเนื้อต่ำใจนะคะหรือเรื่องของความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นบ้างและคนที่เกิดราศีมีนเนี่ยต้องใส่ใจกับเรื่องของการทำงานให้มากที่สุดผู้ใหญ่ก็อาจจะมองว่าคนที่เกิดราศีมีนเองนะคะไม่ได้ให้ความนะคะสนใจนะกับเรื่องของภาระหน้าที่หรือการทำงานที่ได้รับมอบหมายเท่าที่ควรฉะนั้นต้องไปปรับในเรื่องของความเข้าใจกับตำแหน่งนี้นะคะและตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงตำแหน่งนี้อาจจะเป็นตำแหน่งที่ต้องระวังเพราะอาจจะเข้ามาควบคุมเรื่องของการเงินเรื่องของการใช้จ่ายนะหรือว่าอาจจะมีปัญหาการทะเลาะวิวาทกันนะคะโดยเฉพาะเรื่องการเงินเรื่องผลประโยชน์เรื่องบ้านเรื่องร้านอาจจะเข้ามาบ้างแต่ถือว่าตำแหน่งนี้ยังปรับความเข้าใจกันได้แล้วก็ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยยังเข้ามานะคะให้การช่วยเหลือนะหรือยังเข้ามานะคะแก้ไขปัญหาให้อยู่แต่เดี๋ยวนี้อย่าไปมีปัญหาหรือต้องอย่าใจร้อนนะคะพยายามปรับในเรื่องของความเข้าใจกันกับตำแหน่งนี้ด้วยนะคะตำแหน่งของบ้านอยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะคะถือว่าบางคนอยู่ในช่วงที่ต่อเติมปรับปรุงซ่อมแซมถ้ามีเรื่องของการต่อเติมปรับปรุงซ่อมแซมแล้วนะคะควรที่จะรีบทำให้เสร็จแล้วก็หาฤกษ์สวยๆเรื่องของการขึ้นบ้านหรือขึ้นร้านใหม่หรือคนไหนที่กำลังมีความคิดที่จะปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมบ้านหรือร้านขอให้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเอาไว้ด้วยเรื่องของการปรับปรุงเรื่องของการซ่อมแซมต่างๆจะได้ราบรื่นอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการยกย้ายด้วยนะคะฉะนั้นในเรื่องของบ้านนะคะหรือร้านค้ายังต้องระมัดระวังเรื่องของความปลอดภัยด้วยเรื่องของข้าวของมีค่าอาจจะสูญหายรวมถึงนะคะอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของฟืนไฟนะคะในช่วงเดือนนี้ให้มากที่สุดนะคะแล้วคนในบ้านนี่อาจจะมีเรื่องของการเจ็บอาการป่วยนะคะหรือเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะปัญหาที่เข้ามานะคะหรือความร้อนรุ่มที่เกิดขึ้นในตัวบ้านหรือตัวร้านนี่อาจจะเกิดขึ้นในตำแหน่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าที่เจ้าทางนะคนที่เกิดราศีมีนเองควรที่จะเข้าไปกราบนะคะขอขมาหรือกราบขอพรจากท่านท่านจะเข้ามาให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะแล้วก็ ให้ไปสำรวจดูด้วยว่าบ้านหรือร้านนี่มีตำแหน่งไหนที่เป็นรอยแตกรอยรั่วรอยร้าวให้ไปทำการแก้ไขซะนะจะทำให้เรื่องของการเงินไม่รั่วไหลออกไปมากนะคะฉะนั้นเดือนนี้เนี่ยตำแหน่งนี้ยังเป็นตำแหน่งที่จะเกิดค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากอันนี้ให้ไประมัดระวังตำแหน่งของญาติพี่น้องต้องรอบคอบจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันโดยเฉพาะเรื่องของเอกสารบางอย่างเรื่องของความขัดแย้งเรื่องของการร่วมงานกันหรือแม้แต่กฎหมายเรื่องของคดีความอาจจะเกิดขึ้นในตำแหน่งนี้นะคะ อาจจะไม่ได้มีปัญหากันในเรื่องนี้ก็ได้แต่ว่าญาติพี่น้องอาจจะมีปัญหาเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความฉะนั้นก็ต้องไปเตือนนะคะหรือต้องไปปรับความเข้าใจกันให้มากๆหน่อยนะคะในตำแหน่งของบริวารนะคะเป็นเดือนที่จะมีปัญหาเรื่องบริวารนะคือบริวารอาจจะไม่ได้มาทำงานประจำนะคะอาจจะมาทำงานช่วงสั้นๆหรือทำงานเป็นช่วงๆเท่านั้นหรือทำทำหยุดๆนะคะฉะนั้นอาจจะต้องไปทำให้ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ทำงานได้ตลอดเวลาจะได้เสริมดวงมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าคนไหนมีเรื่องของบริวารอยู่แล้วก็ให้ไประวังเรื่องของการเงินแล้วกันกับตำแหน่งของบริวารลูกน้องนะคะและตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะก็เป็นตำแหน่งที่อาจจะมีเรื่องของการเดินทาง เรื่องของการเริ่มต้นเกิดขึ้นนะคะแต่สิ่งที่อยากจะไปเตือนก็คืออาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายในตำแหน่งนี้เช่นเดียวกันนะเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงนะคะหรือว่าค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอาจจะเกิดขึ้นกับตำแหน่งของลูกหรือหลานด้วยฉะนั้นก็อาจจะต้องไปเตือนหรือต้องไปควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายในช่วงเดือนนี้ให้มากๆนะคะ ตำแหน่งของเพื่อนถือว่ายังได้เพื่อนร่วมงานที่ขยันได้เพื่อนที่มีประสบการณ์นะเข้ามานะคะอุปถัมภ์เรื่องของการทำงาน ในตำแหน่งนะคะของการช่วยเหลือเดือนนี้จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือจะเป็นคนที่ขยันมากๆเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานระดับสูงรวมถึงอาจจะเป็นคนผิวสองสีนะเข้ามาให้การช่วยเหลือกันนะคะต้องมองว่าคนที่เกิดราศีมีนเนี่ยเป็นช่วงเดือนนะคะที่มีความคิดที่จะหาธุรกิจเสริมนะคะหรือบางคนก็กำลังอยู่ในช่วงที่กำลังหาที่ฝึกงานนะเด็กที่กำลังจะจบใหม่แบบนี้นะคะก็อาจจะหาที่ไปฝึกงานนะคะแล้วก็อาจจะมีความคิดที่อยากจะขยันในเรื่องของการทำงานนะคะค่อนข้างมากคือบางคนนี่ฝึกงานแล้วนะก็อยู่ในช่วงที่ต้องสร้างผลงานเพื่อที่จะได้สัญญาหรือจะได้เรื่องของการบรรจุหรือการโปรโมทนะคะอิทธิพลของไพ่การทำงานขึ้น2ใบนะถือว่าเดือนนี้นะคะการทำงานยังค่อนข้างมากรวมถึงนะคะในเรื่องของการทำงานยังเกิดโอกาสกับคนที่เกิดราศีมีนอยู่เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการปรับนะคะหรือว่าการปรับปรุงเกี่ยวกับเรื่องของหัวหน้าหรือผู้บริหารแล้วก็อาจจะมีการปรับบุคลากรในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะแต่ก็ถือว่ายังเป็นเดือนที่ทำให้เรื่องของการทำงานเกิดการเคลื่อนไหวนะแล้วเรื่องของการร่วมงานกันหรือการปรับเปลี่ยนในเรื่องของกลุ่มการทำงานร่วมกันเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการปรับกลุ่มใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะซึ่งอาจจะทำให้การทำงานต่างๆนะคะยังอยู่ในช่วงเดือนที่ต้องวางแผนนะคะในเรื่องของการทำงานนะคะร่วมกันนะคะให้เกิดประโยชน์ที่สุดด้วยมองว่าการทำงานนี่ยังขึ้นไพ่สวยอยู่แต่ก็ยังเป็นเดือนที่เหมือนกับว่าเราต้องแก้ไขปัญหา หรือต้องเตรียมพร้อมกับเรื่องของการทำงานทุกอย่างด้วยนะคะโดยเฉพาะตำแหน่งของผู้ใหญ่เนี่ยยังเป็นอิทธิพลของไพ่เสียหายอยู่นะเราก็ต้องสร้างผลงานให้มากๆหน่อยแล้วก็รู้จักปรับตัวแล้วก็ปรับความเข้าใจกับตำแหน่งของหัวหน้าหรือผู้ใหญ่ให้เยอะๆนะก็จะทำให้เกิดโอกาสที่ดีกับเรื่องของการทำงานแน่นอนส่วนในเรื่องของการเงินนะคะถือว่าเป็นเดือนที่รายได้การเงินค่อนข้างโดดเด่นสำหรับคนที่เกิดราศีมีนนะคะเพราะมีอิทธิพลของไพ่10เหรียญแล้วก็ไพ่9เหรียญถือว่าการเงินนี้นะคะเข้ามาหมุนเวียนค่อนข้างมากนะคะก็อาจจะมีโชคในเรื่องของการเงินด้วยนะคะแต่ว่าเดือนนี้ก็ยังมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะโดยเฉพาะอาจจะเป็นเดือนที่เรามีการซ่อมบ้านซ่อมร้านหรือมีการยกย้ายนะคะทำให้เรื่องของการเงินอาจจะเกิดค่าใช้จ่ายบ้างหรือปัญหาเรื่องลูกเรื่องบริวารนะหรือว่าปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของญาติอาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายแล้วบางคนนี่ต้องระวังเรื่องของกฎหมายเรื่องคดีความด้วยไม่งั้นก็อาจจะทำให้เรื่องของการเงินนะคะมีเหตุให้ต้องรั่วไหลออกไปนะคะฉะนั้นนะคะถือว่าการเงินเข้ามาแล้วนะคะแต่คราวนี้ในเรื่องของการบริหารหรือการควบคุมค่าใช้จ่ายต้องขึ้นอยู่กับคนที่เกิดราศีมีนนะเพราะว่าเงินรายได้ดีแล้วล่ะแต่เดือนนี้ก็ค่าใช้จ่ายมากนะคะฉะนั้นถ้าเรารู้จักควบคุมในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะการเงินก็จะไม่รั่วไหลออกไปแล้วเดือนนี้มีอิทธิพลของไพ่การถูกหลอกถูกโกงไหมก็มีนะฉะนั้นยังต้องระมัดระวังนะคะเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงหรือเอกสารด้านการเงินให้มากๆหน่อยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่ต้องมองว่าคนโสดนะมีอิทธิพลของไพ่การเริ่มต้นความรักเข้ามานะก็อาจจะมีคนเข้ามาพัวพันสำหรับคนโสดอาจจะเข้ามามากกว่า1คนนะคะ เป็นความรักนะคะที่คนโสดอย่าเพิ่งรีบร้อนนะเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของปัญหาบางอย่างที่ต้องใจเย็นๆกับเรื่องของการพัฒนาด้วยมันเห็นอิทธิพลของไพ่ ผิดตัวหรือผิดฝานะคะเกิดขึ้นนะกับเรื่องของการจับคู่ด้วยนะคะฉะนั้นยังต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงนี้ให้มากที่สุดนะคนที่เราชื่นชอบนะคะก็ควรที่จะชัดเจนส่วนคนที่ไม่ใช่ก็อย่าไปเผลอทำอะไรที่เกินเลยไม่งั้นมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะทำให้เรื่องของความรักความสัมพันธ์ผิดฝาผิดตัวนะคะและทำให้เรื่องของการพัฒนาค่อนข้างยากรวมถึงนะคะอิทธิพลของไพ่นะคะการคบซ้อนด้วยคือต้องมองว่าความรักมันเข้ามาละนะคะแต่ว่ามันเห็นอิทธิพลของไพ่รักอิสระนะฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันยังไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมันเป็นช่วงที่ต่างคนต่างก็ต้องพยายามพัฒนากันหรือยังไม่ตัดสินใจว่าชอบใครแหละนะฉะนั้นคนโสดไม่ต้องรีบร้อนนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะอาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันน่ะโดยเฉพาะบางคู่ก็อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันนะคะก็ต้องพยายามใส่ใจกันให้มากๆหน่อยนะเพราะว่ายังมีเรื่องของปัญหาที่ต้องปรับกันให้เยอะๆหน่อยนะคะยังเห็นอิทธิพลของไพ่ความไม่เข้าใจกันโดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเรื่องบ้านเรื่องลูกนะคะอาจจะเข้ามากระทบความสัมพันธ์ได้นะคะบางคู่นะคะก็อาจจะมีเรื่องของการหย่าร้างนะคะเกิดขึ้นนะเพราะยังเห็นอิทธิพลของไพ่การหย่าร้างนะฉันยังต้องระมัดระวังให้มากที่สุดแต่ถ้าคู่ไหนมีการหย่าร้างมาก่อนแล้วเดือนนี้ก็อาจจะเป็นเดือนที่ต้องกลับมาพูดคุยกัน นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินนะเรื่องบ้านรวมถึงเรื่องของค่าเลี้ยงดูบุตรด้วยนะก็อาจจะมีเรื่องของการมาพูดคุยกันหรือมาเคลียร์ปัญหากันนะทำให้เกิดทางออกที่ดีนะคะฉะนั้นก็จะมีสถานการณ์แบบนี้เข้ามานะคะแต่ถ้าถามว่าในเรื่องของความรักเนี่ยเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยยังรักกันไหมคือยังมีไพ่ความรักเกิดขึ้นนะเพียงแต่ว่าบางทีในเรื่องของความรักนี่มันแพ้นะคะในเรื่องของผลประโยชน์มันแพ้ในเรื่องของความทิฐิแพ้ในเรื่องของอีโก้มันมีอิทธิพลของไพ่การต้องการเอาชนะกันเกิดขึ้นมันเลยทำให้เรื่องของชีวิตคู่นี้อยู่กันยากนะฉะนั้นคู่ไหนนะคะที่มีปัญหาการลองนะคะให้โอกาสกันแล้วก็ปรับกันก่อนนะคะจะทำให้เรื่องของความเข้าใจกันนะคะเกิดขึ้นนะจะได้ไม่มารู้สึกผิดหวังหรือเสียใจทีหลังนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะต้องมองว่านะอาจจะมีปัญหาโรคเก่านะคะที่กลับมาเรื้อรังความดันหัวใจ การไหลเวียนของเลือดไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็นะคะบริเวณเต้านม ช่องท้องกระเพาะอาหาร ถุงน้ำดีท่อน้ำดีนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นปัญหาสุขภาพที่เป็นโรคเป็นหายหายนะ ฉะนั้นอาจจะมีปัญหาบ้างบางคนเลือดจางบางคนวูบบ่อยอย่างเงี้ยนะคะก็เรื่องของอุบัติเหตุนะคะเรื่องของอาการบาดเจ็บนะคะอาจจะเข้ามานะคะลำไส้ไม่ค่อยดีนะแล้วก็มีอาการติดเชื้อนะคะบริเวณตับหรือฮอร์โมนบางคนอยู่ในช่วงตั้งครรภ์นะคะก็ต้องดูแลตัวเองให้มากนะเพราะยังเห็นอิทธิพลของไพ่การแท้งบุตรนะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองให้เยอะๆหน่อยนะคะแล้วก็เรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อก็มีโอกาสที่จะเข้ามาเช่นเดียวกันแล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดราศีมีนที่ต้องไปดูแลใส่ใจสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วยสุขภาพร่างกายของญาติพี่น้องคู่ครองคนรักหรือลูกหลานบริวารนะคะอาจจะมีปัญหาสุขภาพเข้ามาเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดราศีมีนวันอาทิตย์ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะคะเพราะมีอิทธิพลของไพ่การเริ่มต้นหรือไพ่โอกาสเข้ามาทำให้เดือนนี้ยังไงก็ยังเป็นเดือนที่ราบรื่นสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินเรื่องของทรัพย์สินมีค่าบางอย่างหรือเรื่องโชคลาภการเงินก็จะเข้ามารวมถึงนะคะไม่ว่าจะซื้อทรัพย์สินนะคะหรือว่าจะขายอะไรก็ทำให้เกิดกำไรนะคะส่วนเรื่องของความรักนี้ถือว่าคนโสดเด่นนะคนวันอาทิตย์มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความรักนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรกันก็ตามความรักจะกลับมาปรับกันได้แล้วคู่ครองความรักยังรักนะรวมถึงอาจจะมีข้าวของหรือของขวัญบางอย่างเข้ามานะคะฉะนั้นต้องมองว่าคนที่เกิดราศีมีนวันอาทิตย์นี้เด่นเรื่องความรักและก็เรื่องของการเงินรวมถึงธุรกิจการงานก็มีโอกาสแล้วก็ธุรกิจก็ต้องเน้นการบริการเป็นหลักนะคะ คนที่เกิดนะคะราศีมีนวันจันทร์นะมีอิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามาทับนะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีการปรับเปลี่ยนนะคะหรือว่ามีเรื่องของการโยกย้ายเกิดขึ้นหรือปัญหาในเรื่องของการทำงานนะคะอาจจะเข้ามาให้ต้องแก้ไขอาจจะเป็นเดือนที่ต้องวางแผนหรือหาความรู้มากๆหน่อยนะคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยจะมีปัญหานะคะแต่ว่าปัญหาที่เข้ามาจะมีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะการงานนะคะระมัดระวังความใจร้อนหรือการทะเลาะวิวาทกับผู้ใหญ่หรือกับเพื่อนร่วมงานด้วยรวมถึงนะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายการเงินนะในเรื่องของการนะคะซ่อมบ้านซ่อมร้านขอให้บอกกล่าวเจ้าที่เอาไว้ด้วยนะคะแล้วคนไหนที่ติดบนบานศาลกล่าวขอให้ไปแก้นะคะอันนี้จะทำให้ดวงชะตาดีมากขึ้นคือต้องมองว่าคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยนะคะจะเคลื่อนไหวอะไรต้องระวังเพราะไพ่เสียหายนี้มันค่อนข้างที่จะเข้ามาอยู่ในวันของตัวเองนะโดยเฉพาะเรื่องของการเงินเรื่องของการลงทุนเนี่ยต้องวางแผนทุกครั้งนะคะหรือต้องปรึกษาผู้ใหญ่ให้มากๆหน่อยจะทำให้เกิดโอกาสนะคะที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดไม่เด่นนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันฉะนั้นต้องไปปรับนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจกันให้มากๆหน่อยร่างกายสุขภาพก็ไม่ค่อยดีเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะเข้ามาแต่ดวงชะตามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลอยู่นะคะฉะนั้นอาจจะเป็นเดือนที่เราต้องสร้างกุศลให้มากๆถ้าคนที่เกิดวันจันทร์ทำงานเป็นแพทย์ทำงานเป็นพยาบาลนะคะแล้วก็ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้รับเหมาก่อสร้างนะคะหรือว่าการตั้งศาลต่างๆหรือพิธีกรรมต่างๆอันนี้มองว่าถูกโฉลกนะคะแต่ถ้าไม่ได้ทำงานด้านนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเดือนที่จะมีปัญหาเข้ามาให้เราต้องแก้ไขแต่ยังแก้ไขไปได้นะคะ คนที่เกิดนะคะ ราศีมีนวันอังคารเดือนนี้นะคะจะเตือนเรื่องของความรักละกันนะคะเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของความรู้สึกที่ไม่ค่อยกระตุ้นกับเรื่องของการทำงานเท่าไหร่นะคะฉะนั้นต้องสร้างผลงานให้เยอะๆนะแล้วก็เรื่องของภาษีสังคมเรื่องของการกินการดื่มนี่ต้องรอบคอบนิดนึงไม่งั้นจะทำให้เรื่องของการทำงานนะคะไม่ค่อยก้าวหน้าและผู้ใหญ่ก็จะไม่ปลื้มให้ระวังปัญหากับเพื่อนเพื่อนอาจจะนำในเรื่องของการทำงานมาให้นะคะทำให้คนที่เกิดราศีมีนวันอังคารรู้สึกเหนื่อยกับเรื่องของการทำงานด้วยส่วนเรื่องของการเงินนี่ค่าใช้จ่ายเยอะเพราะภาษีสังคมมากฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินส่วนเรื่องของความรักนะคะต้องมองว่าคนโสดไม่เด่นนะคะคนที่เข้ามายังไม่ใช่ความรักที่จริงจังอะไรนะคะและความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ยืนยาวนะฉะนั้นอย่าเพิ่งเทใจอาจจะผิดหวังและก็เสียใจได้ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็เป็นความรักที่ต้องไปปรับกันนะคะอาจจะมีความไม่เข้าใจกันด้วยเพราะว่าบางคู่อาจจะวางแผนที่จะแต่งงานหรือวางแผนที่จะไปเที่ยวอาจจะมีเรื่องของการถูกเลื่อนหรือถูกชะลอออกไปบ้างนะคะทำให้เรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์นี้อาจจะได้รับผลกระทบนะฉันยังเห็นอิทธิพลของไพ่ความไม่เข้าใจเกิดขึ้นนะคะอันนี้ต้องไปปรับด้วยส่วนคนที่ตั้งครรภ์อยู่ให้ระมัดระวังเรื่องของการแท้งบุตรหรือคนที่เคยนะคะมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วขอให้หาเวลาไปทำบุญนะคะจะทำให้ดวงชะตานะคะดีมากขึ้นแต่ถ้าคนที่เกิดราศีมีนวันอังคารอยู่ในช่วงนะคะที่ กำลังนะคะไว้ทุกข์ อันนี้มองว่าถูกโฉลก รวมถึงนะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการปลดทุกข์ด้วยนะคะก็คือครบเวลานะที่เราจะปลดทุกข์แล้วนะคะอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เข้ามาก็ได้นี่มองว่าถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้ถือว่าใช่นะไม่เสียหายกับเรื่องของงานนะคะแต่ก็ต้องระวังแล้วก็เรื่องของการเงินก็ต้องควบคุมนะคนที่เกิดราศีมีนวันพุธนี่ถือว่าเด่นมากๆเพราะอิทธิพลของไพ่ที่ดีเข้ามาอยู่ในวันของตัวเองเป็นไพ่ที่มีพลังในเรื่องของการสร้างสรรค์ผลงานหรือมีโอกาสมากที่สุดนะคะฉะนั้นคนที่เกิดราศีมีนวันพุธคุณสุภาพสตรีเนี่ยเรื่องของการทำงานหรือการเริ่มต้นต่างๆนี้ถือว่าจะประสบความสำเร็จนะส่วนคนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งส่วนคุณสุภาพบุรุษนี้ก็ดวงนาลีอุปถัมภ์ฉะนั้นการทำงานต่างๆนี้ถือว่านะคะประสบความสำเร็จคนที่กำลังจะไปสมัครงานสอบสัมภาษณ์ถือว่าจะได้หรือเปล่าได้นะแล้วก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การเริ่มต้นงานใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะซึ่งทำให้เกิดโอกาสที่ดีการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องเลยและต้องมองว่าเป็นคนที่มี power ในเรื่องของการเงินอยู่แล้วทำให้เรื่องของการเคลื่อนไหวด้านธุรกิจต่างๆนะคะก็ค่อนข้างมีมากแล้วก็มีโอกาสที่จะถูกขึ้นเงินเดือนด้วยนะหรือธุรกิจที่ทำนะคะหรือว่าโอกาสที่เข้ามานี่ทำให้การเงินมันสูงขึ้นเนี่ยอันนี้มองว่าดีส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนี้มีดวงนะที่จะมีคนเข้ามาเริ่มต้นความรักแต่เป็นความรักที่เพิ่งพูดคุยกันหรือเพิ่งเริ่มต้นฉะนั้นต้องใช้เวลานะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่นนะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ยังเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องงานหรือผลประโยชน์อยู่ควรที่จะหาเวลาไปท่องเที่ยวบ้างหรือไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์หวานชื่นมากยิ่งขึ้น คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะเด่นกับเรื่องของการทำงานอาจจะเป็นเดือนนะที่ต้องใช้ประสบการณ์กับเรื่องของการทำงานและก็ต้องสร้างในเรื่องของผลงานให้มากๆหน่อยรวมถึงเดือนนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือมีการโยกย้ายเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการย้ายงานเปลี่ยนงานหรือการโยกย้ายตำแหน่งหรือการปรับเปลี่ยนบุคลากรหรือตำแหน่งของหัวหน้าหรือผู้บริหารนะคะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นนะถือว่าในเรื่องของการทำงานยังไงก็ยังเป็นเดือนที่เด่นกับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีอยู่นะคะส่วนในเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานนะคะอันนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการลงทุนบ้างหรือการขยายธุรกิจหรือการปรับปรุงแก้ไขงานบ้างแต่ถือว่าการเงินนะคะยังเข้ามาอยู่นะคะส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดนะมีคนเข้ามาคุยแต่เป็นความรักที่ต่างคนต่างก็ต้องพัฒนากันไปก่อนนะคะเพราะว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับต่างฝ่ายต่างก็รอนะคะในเรื่องของคำตอบหรือว่าต่างฝ่ายต่างก็ยังไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่นะคะเพราะอิทธิพลของไพ่การทำงานนี่อาจจะงานยุ่งด้วยนะคะแล้วก็ยังไม่ได้พัฒนากันอย่างเต็ม 100% นะฉะนั้นคนโสดก็ถือว่าจะเจอคนที่เก่งนั่นแหละแต่เราต้องหาเวลาพัฒนาด้วยส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะยังเป็นความรักที่ดีอยู่แต่อาจจะมีความหึงหวงกันค่อนข้างมากและช่วงเดือนนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่ฉันต้องหาเวลาไปเติมความหวานให้กันเยอะๆหน่อยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะอิทธิพลของไพ่การทำงานก็เข้ามาเคลื่อนไหว ถือว่าการทำงานจะส่งผลดีโดยเฉพาะเรื่องของการไปสมัครงาน เรื่องของการไปสอบสัมภาษณ์ไปแข่งขันไปประมูลงาน มีโอกาสที่จะได้รับโอกาส รวมถึงบางคนที่ไม่ได้ทำงานหลักอย่างเดียวละเดือนที่จะหางานเสริมทำด้วย หรืออาจจะเป็นช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงาน อันนี้มองว่านะคะยังเกิดโอกาสกับเรื่องของการทำงานอยู่นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้มาจากงาน ถือว่าการเงินยังส่งผลดี แต่ให้ระวังค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยบ้าง เอกสารด้านการเงินต้องตรวจสอบนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนี่ก็มีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ แต่ก็เป็นความรักที่ยังไม่ได้เปิดเผยนะ แล้วก็เรื่องของความรู้สึกเนี่ยมันต่างคนต่างก็ยังไม่ได้พูดกันตรงๆว่าจะจีบกันน่ะ มันก็เลยเป็นความรักที่เหมือนกับว่าเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องของงานมากกว่านะ แต่ก็อาจจะเหมือนกับว่าแอบคุยกันน่ะนะคะ หรือแอบช่วยเหลือกันบ้างแต่ยังเป็นความรักที่ยังไม่ได้แบบตกลงปรงใจว่าจะคบหากัน มันจะเป็นความสัมพันธ์แบบนี้ แต่ถ้าถามว่าคนที่เข้ามาคุยเนี่ยมีการคบซ้อนหรือเปล่ามีนะคะ ฉะนั้นถ้ามีเรื่องของความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าเราชอบคนคนนี้จริงๆอะนะคะ เราก็อาจจะต้องแบบแสดงออกมานะคะ ให้ชัดเจนนะคะ ว่าต้องการที่จะคบหากันด้วย มันจะได้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องหลบซ่อนเร้นอะไรอะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักที่ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันนะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่การทำงานค่อนข้างมากด้วยนะคะ อาจจะต้องหาเวลาให้เยอะๆหน่อยนะ แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องของมือที่3 คนที่เกิดราศีมีนวันเสาร์ถือว่าการทำงานนะคะ ยังส่งผลดีนะ โดยเฉพาะอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนหรือการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการทำงานนะคะที่อาจจะมีรูปแบบใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ คือบางคนนี่อยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงานด้วยนะคะ ก็ถือว่าจะส่งผลด้านดีเช่นเดียวกันนะคะ แต่สิ่งที่จะเตือนก็คืออย่าใจร้อนนะ แล้วก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับผู้ใหญ่ด้วย เพราะว่ายังเห็นอิทธิพลของไพ่ที่อาจจะมีปัญหากับหัวหน้า ปัญหากับเพื่อน หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลูกน้องเรื่องบริวารเข้ามาบ้างแต่ปัญหาพวกนี้มันแก้ไขได้แหละ โดยเฉพาะคนที่อายุไม่เกิน 24 ปีเนี่ยอาจจะต้องปรับตัวให้มากๆหน่อย แล้วก็ต้องเรียนรู้กับเรื่องของการทำงานให้เยอะๆนะคะ จะทำให้ส่งผลในด้านดีแน่นอนนะ การเงินนี่ก็มองว่ารายได้นี่นะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้าง แต่การเงินนี่ยังมีคนให้การช่วยเหลืออยู่ หรือยังสามารถแก้ไขปัญหาการเงินไปได้นะคะ แต่ก็ต้องระวังนะ เพราะอิทธิพลของไพ่ที่เข้ามาอยู่เนี่ย มันจะมีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่เรามีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงนะคะ ได้ง่ายด้วย ฉะนั้นยังต้องควบคุมการใช้จ่ายอยู่นะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุย แต่เป็นความรักที่เพิ่งเริ่มต้น แล้วก็ไม่ได้คบคนเดียวนะคะ อาจจะเป็นการคบมากกว่า1คน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ เป็นความรักที่ต้องปรับกันนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของมือที่3เข้ามาด้วย หรืออาจจะมีข่าวลือแปลกๆนะ ทำให้เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ระหองระแหงกันได้ แต่ถ้าเดือนนี้นะคะ มีเรื่องของการเดินทางไปท่องเที่ยวหรือไปฮันนีมูน หรือว่าอยู่ในช่วงเดือนที่จะมีการวางแผนแต่งงาน หรือว่าวางแผนที่จะขอแต่งงาน อันนี้มองว่ายังเป็นเดือนที่เป็นสถานการณ์ที่ยังใช่นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยอาจจะมีเรื่องของการรับบุตรบุญธรรมด้วย อันนี้ก็มองว่านะคะยังเป็นสถานการณ์ที่อาจจะเข้ามานะคะ แต่ก็ถือว่านะคะยังมีอิทธิพลให้เราต้องจัดการแหละ แต่ถือว่ายังจัดการได้ดีนะคะ แล้วก็ส่งผลดีมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆด้วย โดยเฉพาะในตำแหน่งของลูกหรือเรื่องของบริวารเนี่ยอาจจะเข้ามาให้จัดการ หรือทำให้เป็นระบบระเบียบมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของการเปลี่ยนบริวารใหม่ๆนะคะ หรือว่าการทำงานต่างๆของลูกน้องบริวารเนี่ยนะคะ อาจจะต้องทำให้เกิดความทันสมัยด้วยนะคะ แล้วก็จะทำให้ส่งผลดีกับเรื่องของธุรกิจในอนาคตนะคะ ก็ถือว่านะคะยังเป็นเดือนที่เกิดโอกาสกับคนที่เกิดราศีมีนอยู่นะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้แล้วเกิดความสำเร็จนะคะ ก็คือวันพุธค่ะ วันอาทิตย์ วันพฤหัส วันศุกร์ และก็วันเสาร์นะคะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือนะคะวันจันทร์และก็วันอังคารค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขนะคะ จะชี้นำว่าอย่างไรนะคะ ไพ่แสงสุขบอกการทำงานนี่นะคะ ยังต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกเอาเปรียบในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็เรื่องของการเจรจาหรือข้อตกลงบางอย่างนะคะ อาจจะติดขัดนะคะ หรือยังไม่ได้รับการตอบรับอย่างเต็มที่ ฉะนั้นนะคะ ในเรื่องของการทำงานทุกอย่างยังต้องลงไปจัดการนะคะทำให้เกิดความชัดเจนให้มากยิ่งขึ้น รวมถึงเรื่องของการประสานงานนะคะ ก็ต้องระวังด้วย เพราะปัญหาความขัดแย้งต่างๆ อาจจะเข้ามา โดยเฉพาะบางคนจะร่วมหุ้นลงทุนเนี่ย ก็ต้องคุยเรื่องของการเงินเรื่องของผลประโยชน์ให้ชัดเจน ไม่งั้นมันจะมีปัญหาหรือความขัดแย้งทำให้เรื่องของการทำงานอาจจะนะคะติดขัดได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ไพ่แสงสุขบอกว่ารายได้การเงินเนี่ยถือว่ายังเข้ามานะ เพียงแต่ว่านะคะอาจจะมีความล่าช้าเกิดขึ้นบ้างนะคะ ฉะนั้นนะคะในเรื่องของการเงินมันก็จะมีทั้งเรื่องของรายได้ และก็เรื่องของรายจ่ายนี่แหละ แล้วก็อาจจะเกิดความล่าช้าบ้างนะ เราก็ต้องวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายให้เป็นระยะยาว มันจะส่งผลดีมากยิ่งขึ้น อย่าใจร้อนกับเรื่องของการเงินหรือการลงทุนเนี่ย โดยเฉพาะธุรกิจที่เรามองไม่เห็น หรือธุรกิจที่เราไม่มีความชำนาญเนี่ยนะคะ อาจจะทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยหรือการลงทุนนี้ต้องระวังให้มากที่สุดคนที่ถูกหยิบยืมเงินไปนะคะ มีโอกาสจะได้คืนไหม ก็มีโอกาสจะได้คืนบางส่วน แต่ต้องใช้เวลานะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ไพ่แสงสุขบอกคนโสด มีคนเข้ามาพัวพันมากกว่า1คนนะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่เราอาจจะต้องแบบพัฒนานะคะ ในเรื่องของความรักไปก่อนนะคะ แล้วก็คนที่เข้ามานี่ก็เป็นคนที่เราชอบทุกคนเลยนะ ไม่รู้จะเลือกใครอ่ะ ฉะนั้นอาจจะต้องไปดูในเรื่องของความขยัน เรื่องของความสามารถเป็นหลักนะคะ จะทำให้เรื่องของความรักนี้ดี แล้วก็ชัดเจนกับการเลือกคบหาใครสักคนด้วย อาจจะเป็นคนที่มีลูกติดด้วยนะ เข้ามาผัวพัน หรือคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักที่ยังปรับกันได้แหละ ถึงจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างก็ให้กลับไปปรับกัน ให้ไปแก้ไขปัญหาภายในครอบครัว ความรักต้องให้และรับอย่างเท่าเทียมนะคะ จะได้มีเรื่องของความสัมพันธ์ที่นะคะ ดีมากยิ่งขึ้น ส่วนเรื่องสุขภาพร่างกายให้ระมัดระวังปัญหาด้านสายตา รวมถึงปัญหาเรื่องของหัวใจ ความดันโรคเครียด แล้วเรื่องของอาการปวดกระดูกนะคะ จะเข้ามาด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่เกิดราศีมีนนะคะ ยังไงเดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนที่ดีนะถึงแม้ว่าจะมีอิทธิพลของไพ่แรงๆเข้ามาบ้าง ต้องมองว่าเนี่ยอิทธิพลของไพ่การเงินก็เข้ามา งานก็เข้ามานะคะ แล้วก็เรื่องของโอกาสต่างๆ ก็เกิดขึ้น แต่พอมันมีอิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามาแล้ว มันก็ยังเป็นเดือนที่เรามีเรื่องให้ต้องวางแผนหรือต้องจัดการนะคะ โดยเฉพาะนะคะการลงทุนเรื่องของการเงิน หรือปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความเรื่องลูกเรื่องบริวารนะคะ ก็ต้องทำทุกอย่างให้รอบคอบหรือให้ถูกต้องด้วย ไม่งั้นมันจะมีปัญหาตามมานะคะ หลายๆเรื่อง ฉะนั้นตำแหน่งไหนที่เป็นตำแหน่งที่เป็นปัญหาก็ไปแก้ ตำแหน่งไหนที่เป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ ก็เข้าหาละกัน จะทำให้เกิดโอกาสแน่นอน เพราะยังไงการเงินมันก็ขึ้น การงานก็ยังเข้ามาอยู่ ฉะนั้นบ่งบอกถึงความสามารถนะคะ แล้วก็บ่งบอกในเรื่องของรายได้ที่อาจจะสามารถหาได้ด้วยนะ ฉะนั้นงานกับเงินเนี่ยมันเข้ามาแล้ว แต่เราต้องทำทุกอย่างนะคะ ให้เป็นในเรื่องของโอกาสที่เกิดขึ้นระยะยาวสำหรับคนที่เกิดราศีมีนนั่นเองนะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ